สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้พามาดู หอยหอม
เอาไปไว้ห้อง เดี๋ยวมันหก
นี่นะคะ หอยหอมนะคะ หรือหอมหอย หอยหอมตัวเป็นๆเลยนะคะ หอยหอมหอม ใครเคยทานบ้างคะ นี่นะคะ หอยหอม ตัวเป็นๆเลย กำลังเดินกัน ยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยเลย นี่นะคะ หอยหอมค่ะ หอยหอม จะทำยังไงดีถึงจะให้เห็นชัดๆ ใครทานเป็นบ้างคะ มา ทานหอยหอมกับบ้านสาวเมืองสิงห์นะคะ วันนี้สาวเมืองสิงห์พามา ย่างหอยหอมนะคะ